รถคันนี้จะเป็นตัวอย่างของ Mitsu Attrage นะคะ ติดตั้งคันเร่งไฟฟ้า PowerBoost รุ่นนี้จะปรับการตอบสนองได้ 3 ระดับ การติดตั้งก็ง่ายๆนะคะ แกะกล่องแล้วนำคันเร่งไฟฟ้าและรีโมทเข้ามาเชื่อมต่อกันก่อน แล้วจากนั้นก็นำคันเร่งไฟฟ้าไปเสียบแทรกที่ปลั๊กคันเร่งเดิมได้เลย แล้วก็นำคันเร่งไฟฟ้าเข้าไปเสียบแทรกตำแหน่งเดิมวงจรเดิม คันเร่งจะออกแบบมาตรงรุ่นนะคะ แค่เสียบแล้วก็ใช้งานได้เลยไม่ต้องตัดต่อสายไฟ การติดตั้งก็เลยง่ายๆ ใครก็ติดตั้งได้ค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว ส่วนรีโมทก็หาตำแหน่งติดได้ตามต้องการเลย
Sensitive มาก
เออเวยเลยครับเวยเลย
ค่ะ
โอ้นี่ขนาดหมดแรกนะ
ลองกดหนึ่งกรัมมันจะกระพริบสองครั้ง
โอ้เวยเลย
ใช่ค่ะ ม่วนเลยตอนนี้ค่ะ <laughs>
<laughs> เปลี่ยนอารมณ์เลยครับ
ใช่ค่ะกดหกกรัมจะกระพริบ3กรัมติดกันเนี้ยค่ะ
อ๋อ
ลองกด
เออเวยเลย ครับ
ถ้าแบบใช้งานก็คือสามารถกดหกกรัมหนึ่งมันจะบ่มีไฟใช่ค่ะ
ดับเลย
อ่า
อ๋อนี่คือดับเลยถ้าเราสมมุติว่าเราเซตไว้ระดับหนึ่งหรือสองหรือสามเนี่ยแล้วถ้าเราขี่ไปเนี่ยเราดับรถเนี่ยมันก็ยังคงอยู่ก่อน
ใช่ ก็คือตั้งโหมดไหนโหมดนั้นเลยค่ะ
อ๋อมันบ่ได้บ่ต้องมา reset
อ่าค่ะ
ซ้ำไอ้เนาะ
อันนี้ก็จะมีแค่นี้เนาะแต่ว่าบอกเผื่อว่ามันจะมีโหมดปิดควันกรณีว่าเราสมมุติเราย้ายไปดีเซลอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือวิธีใช้ก็คือกดค้างไว้จนไฟมันตามันจะสลับซ้ายขวากดค้างค้างจนขึ้น
ครับ อ๋อ อ๋อ
ปล่อยแล้วก็กดอีกทีนึงค่ะ อันเนี้ยคือโหมดปิดควันคันเร่งมันจะจำกัดลองเหยียบไปเถอะ
อ๋อนี่คือปิดก่อน
มันจะตื้อๆเนาะ
อ่าตื้อๆหน่อยๆบ่เหมือนรอบเมื่อกี้
ใช่ค่ะ ถ้าเลิกใช้ก็กดกำเดียวให้ไฟมันดับเนี่ยค่ะ
อ๋ออันนี้เดี๋ยว
แค่นี้เลย
โหมดหนึ่ง
ค่ะ
ใจโหมดหนึ่งไปก่อน
ไม่ใช่ขับอยู่กับเปลี่ยนได้ค่ะเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนก็ได้
ครับอ๋อ โอเคได้ครับผมแล้วแล้วนะครับ
โอเคเรียบร้อยโอเค
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ